มันจ้าซะเหลือเกิน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't Group. TV and Manpower. TV World.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นางเนื่องจากของทีมงานTWเรามีภารกิจที่มารับคนงานเมียนมานะครับที่เดินทางเข้ามา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องมารับแรงงานนะครับจำนวน 200 คนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับบินมาเป็น2ไฟล์นะครับมีไฟล์แรกนะครับเข้ามาช่วงเช้านะครับบินมาถึงดอนเมืองประมาณตี 4นะครับแต่ว่าตอนนี้จากที่ลงบินเสร็จแล้วเนี่ยลงเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยคนงานก็ประทับตาจากตม.แล้วก็กำลังเดินทางทยอยเข้ามานะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับกำลังจัดเตรียมแล้วก็จัดเช็คชื่อจัดระเบียบนะครับตามบัญชีรายชื่อที่เราจัดเตรียมมานะครับผมนะฮะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะบินเข้ามานะครับจำนวน 160 คนก่อนนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับอีก 40 กว่าคนนะครับแต่ว่าตอนนี้เด็กทุกคนนะครับยังลงเครื่องยังไม่หมดนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เราก็จัดเตรียมไว้ให้นะครับเรียกรายชื่อเรียกอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่คนงานมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมนะครับก็พาไปตรวจโรคนะครับแล้วก็ตามขั้นตอนที่เราทางกระทรวงจัดหางานจัดเตรียมมานะครับที่เขากำหนดมาอยู่แล้วนะครับผมคือทุกอย่างนะครับคนงานที่เดินทางเข้ามานะครับในระบบ MOU ที่ทางTWเราจัดเตรียมนะครับก็นำเข้ามานะครับก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับผมนะฮะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เราเยอะมากนะครับที่อำนวยความสะดวกน้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกป้ายเช็คชื่อนะครับแล้วก็จะมีป้ายที่แขวนกระเป๋าไว้เพื่อไม่ให้หลงกระเป๋าด้วยนะครับเนื่องจากคนงานที่เข้ามาหลายคนเนาะนะครับหลังจากที่เราเช็คชื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีรถนะครับรถบัสนะฮะเพื่อจะมารอรับที่สนามบินเลยแล้วก็ไปรับไปส่งที่ตรวจโรคทันทีเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับนายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่ต้องการนำเข้าแรงงานในระบบ MOU นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาหรือว่าลาวนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางทีมงานของTWเราได้นะครับเรายินดีให้บริการทุกขั้นตอนทุกอย่างเลยนะครับเอกสารครบนะครับผม ครับผมนะฮะหลังจากขั้นตอนที่เราลงเครื่องแล้วก็เช็คชื่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ 2 ที่เราทีมงานของเรานะครับพาคนงานทุกคนนะครับมาสถานที่ตรวจโรคนะครับที่ทางเราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ผมก็หลังจากที่เรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะให้คนงานทุกคนนะฮะยืนต่อแถวนะครับ แล้วก็ไปฉี่ก่อนนะครับ เพื่อจะตรวจฉี่ก่อนเพราะว่าเนื่องจากผู้หญิงนะครับ คนงานทุกคนที่มาเป็นผู้หญิงเนาะเราก็ต้องมาตรวจฉี่ก่อนนะครับ หลังจากที่ตรวจฉี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ทุกคนนะครับไปตรวจฉี่เสร็จก็วางฉี่ตรงนี้แล้วก็ตรวจฉี่แล้วก็ไปยืนต่อแถวตรงนู้นนะครับ หลังจากที่ต่อแถวตรงนั้นจะเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดวัดความดันนะฮะเจาะเลือดวัดความดัน แล้วก็เข้าไปพบหมออยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่พบหมอเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นรถเอ็กซเรย์นะครับ จะเป็นเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็เข้าไปรับข้าวอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับผมนะฮะเอ็กซเรย์จะเป็นรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับ ที่ทางโรงพยาบาลเขาจัดเตรียมมานะครับผมนะฮะอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับผมนะฮะหลังจากที่ขั้นตอนตรวจโรคขั้นตอนที่2เสร็จนะฮะเราก็ไปที่ IT Square นะครับเพื่อจะไปอบรมนะฮะที่จัดหางานนะฮะศูนย์จัดหางานเขาจัดเตรียมไว้ให้อบรมเสร็จแล้วก็ถ่ายใบอย่างทำงานนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะถ่ายเป็นขั้นตอนให้ดูนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่พนักงานอบรมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราได้พาน้องๆทุกคนนะครับ มาต่อคิวนะครับ เพื่อจะถ่ายบัตรนะฮะหรือว่าใบอนุญาตทำงานนะครับ ผมทุกขั้นตอนนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ครับผมตอนนี้นะครับเราได้พาแรงงานทุกคนนะฮะมาถึงที่พักแล้วนะครับมาถึงห้องพักที่เราจะเตรียมไว้ให้นะครับผมนะฮะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเรากำลังเช็คชื่อเรียกชื่อนะครับ ที่ให้เขาขอพักนะครับ ครับผมนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ได้พาคนงานทุกคนนะครับ มาอยู่ที่สถานที่ประกอบการนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่ต้องเข้าอบรมนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ มีการขั้นตอนลงเครื่องบินตรวจโรคนะครับ ตรวจโรคเสร็จแล้วเนี่ยก็อบรมแล้วก็ถ่ายใบจะทำงานนะครับ แล้วก็ไปส่งที่หอพักนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่คนงานเดินทางมาถึง เราก็พาคนงานทุกคนนะครับมาที่สถานประกอบการของนายจ้างนะครับ โดยที่มีทีมงานของเรานะครับคอยอำนวยการแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ ให้บริการต่างๆ เช็คเอกสารต่างๆ แล้วก็เช็คเบอร์ทำสแกนนิ้วนะครับทำบัตรพนักงานของโรงงานนะครับผมนะฮะก็เจ้าหน้าที่ของเราก็คอยดูแล เนื่องจากวันนี้จะมีวันแรกกับวันที่ 2 ที่ต้องอบรมนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็คอยดูแลแบบนี้นะครับ2วันนะครับผมสำหรับนายจ้างท่านใดนะครับที่สนใจครับนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาหรือว่าลาวในระบบ RBA นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง TW เราได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม ครับผมนะฮะตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้พาคนงานทุกคนมาอบรมนะครับ หลังจากที่พนักงานทุกคนนะครับมาทำงานในสถานที่ประกอบการแล้วในโรงงานแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องมีบัตร ATM นะฮะฉะนั้นหรือว่าบัญชีธนาคารนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราได้อำนวยความสะดวกให้ทางผู้ประกอบการนะครับ เราได้เชิญทั้งเจ้าหน้าที่ทางแบงค์นะครับมาทำบัญชีนะครับ เปิดบัญชีให้น้องๆในงานทุกคนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากน้องๆเนี่ยมีหลายคนเนาะเราก็แบ่งมาเป็นชุดเป็นชุดที่ละ10 คน 10 คนทยอยเข้ามานะครับด้วยเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมานะครับ เราประสานงานกับเจ้าหน้าที่แบงค์นะครับ ประสานงานแล้วให้เจ้าหน้าที่นะเชิญทางเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกในที่ประกอบการของนายจ้างเลยนะครับผมนะฮะโดยที่ทุกขั้นตอนทุกช็อตนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ของ TW เรานะฮะคอยอำนวยความสะดวกคอยแปลให้มีล่ามของเราคอยแปลให้นะครับ ไม่ว่าจะผู้ประกอบการท่านใดนะครับ ที่ต้องการแรงงานนะครับ เรามีทีมงานเรามีล่ามของเราที่อำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนเลยนะครับผม
Hit me with that, hey, we need to talk. Goddamn, girl, can we get along? We always fighting over nothing. I'm gonna finish what you start.